พี่จำเชย รักกันมากละลายตั้งหญิงตั้งชายจอบกันทุกคนเลย โอ้เงยผู้ใหญ่การ หลักเบียนี่จากบ้านก็สมสารไปห้าเคยทุกคนละไม่ว่าสักน้อยเนื้อกลอยละน้องอนางสามเชย อบตนิดพิศวะ น้องนาค น้องนางเอ่ย เบียบางทีถูกลักนะเบียบางที เพราะอบตซักแกหลักไปห้าเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแกมเรือมันก็ต้องใส่เคยร้องเพลงให้ดีไงปลอ เดี๋ยวเจ้าภาพชัดจอจัดกับดาดอเกย ไม่ได้ลองใครเป็นนี่นะ อะไรแค่นุกจริงมุจอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนานอ๋อลองเป็นเป็นกู เออลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนั่นเพลงไอ้แม่กาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตั้งมูนนั่นลูกแต่นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมาลึกมัดชูเสือไปปัดหรือเสือไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูจัดปลอไม้เมล็ดนายังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด หน่วยไร หันเพลงแม่กาใกล้ลูกตองเออ เพลงเจ็บอยู่ลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยได้เจ๊ไอ้ได้เจ๊ไอ้ตีรองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้เจ๊เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ จอยคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเขี่ยก็ไม่อาย คันเจ๊งกันโยบละหน่อยกางเกงเอือดตีไรมันคันไข่ทุกทีลอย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 โอ้โหว่า ได้ปล่อยบ้าเลย พรังจนใหญ่เป็นลมหน่อยแกบ้าพอ ป้าป้าแกว่าป้าเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็นอ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้แต่ได้แต่ ฮักน่าจึกถึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกถึกหน้าถามยังนะจึกถึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ จอยกันหูไม่รู้เป็นอะไรคนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่เราว่าวันเฮ้กูจอบจริง อันร้องปลางกลางปลางเออ ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกหัวใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็ก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่เออช่วยไอ้กูโปรโปรกูบอกตรงๆกูจะเอา ช่วยกูตื้อว่าช่วยจริงอันแต่นี่มันไม่ใจตรง กูกลันแกว่งอ้าวมึงปลือรู้เห็นมันหวานเห็นมันหวานอยู่ มันหวานอยู่ ฮักน่าจิกจิกนะก็ใจมันเต้นดึกดึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากทำมา ฮักไม่จิกจิกนะถ้าฮักยังไม่จิกจิกนะคิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย้ เย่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  เย่เย่เย่ ผมได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่ากายแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก กองบ่าวีกับใจตำเรื่อยนี่วันวันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อเปื่อมันร้อยเก่าเปื่อวันจ้าเบื่อยกขึ้นมาเงาไม่เคยอยู่ใช้กรอบร้องมาตะเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกกับน้าจึกจึกดึกดึกเงาเงา ดึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะดึกกันแจ๋วายปักง่ายลงดึกกันตึกตึกกันแจ๋วายอุ้มหน้ารำบ่เนี่ย ชอบกง รำกันร้อยตายแต่แดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้นอ๋อกูชอบนะเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเพลงต่ำใจหนักร้องน้อยตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้แรกก็เจ้ากองเพลงอันไอ้แรกไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ เออเพลงไอ้น้ำตาเมียร่วงอันกูลองบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองนุ ทำได้สั้นควายแล้วกันเท้าแข็งปอง เฮ้ยแล้วกันนุกกันเลือดใหญ่นี่จริงลองเป็นเป้ของนุกก็เป็นโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ควรกลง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 